ด้วยเดชะพระบารมีพระแม่เจ้า ทรงคุ้มเกล้าประชาไทยได้หรรษา ด้วยพระราชดำริกรณียกิจเป็นนิจมา ดลพระแม่ฟ้า ทรงพระเจริญเนิ่นนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสมัยทานเลิศ ประธานคณะทำงานเครือข่ายภาคประชาสังคม จังหวัดอุดรธานี สภาพัฒนาการเมือง สถาบันพระปกเกล้า พร้อมคณะ